พระคาถาบทนี้เป็น พระคาถาสะกดผีนะ พอดีมีคนอยากได้ <coughs> เป็นพระคาถาสะกดผี โดยบทพระคาถามีว่า อนิทัสสนะ อปติคายะ นิทัสสนะปฏิ คายะ จะอนิทัสสนะ อปติคายะจะอัตอุต นะครับ พระคาถาบทนี้ให้ตั้งคาย ขันห้าแล้วก็เงิน หนึ่งบาทในการเรียนนะครับ ส่วนในการใช้นั้นใช้ได้ทุกเมื่อนะครับ ที่ไปประสบพบเจอ ประสบกับเหตุการณ์นะครับ เช่น ไปพูดผีที่มันเฮี้ยนเฮี้ยน ในต้นไม้บ้าง ในบ้านร้างบ้างนะในจอมปลวกบ้างนะครับ หรือที่ไหนๆที่มันเฮี้ยนนะครับ ท่านให้เสกได้ เสกผ้า หรือว่าเสกยาคาผูกมันไว้ มัดมันไว้นะครับ ตรงที่มันเฮี้ยนเฮี้ยนนั้นนะครับ สามวันเจ็ดวัน มันจะยอมจะร้องขอให้เราปล่อย แล้วมันก็จะ ยอมไปจากสถานที่แห่งนั้นนะครับ วิชานี้เรียกว่าคาถาหรือมนต์สะกดผีนะครับ ท่านใดใคร รู้ใครทดลองก็เรียนเรียนแล้วก็นำไปทดลองได้นะครับ นะครับ ให้ยกครูยกคายในการเรียนตามที่บอกไปในเบื้องต้นนั้นนะครับ